คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้นะคะ แอดกะเดินทางมาอยู่ที่บ้านเจ๊จินดานะคะ เจ๊จินดาเนาะค่ะเพิ่นกะบอกนะคะว่า เพิ่น ฝันได้ต่องวดแล้วเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแอดก็ได้มาตามตัวเลขแนวทางความฝันของเจ๊จินดา ให้กับ เอฟ ซี เนาะค่ะ เอฟ ซี เจ๊จินดานะคะและ เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญพารวยเนาะค่ะค่ะท่านผู้ชมมาไปเบิ่งไปฟังนำกันนะคะ ว่าเจ๊จินดาเพิ่นฝันได้ตัวเลขตัวใดต่องวดเนาะค่ะ
เอานี่นี่แหละเอาคิดแล้ว
มันสะท้อนแสงทั้งนั้น
มันสะท้อนแสงเพิ่นบ่เห็น
ครับสวัสดีครับ
เก้านะครับเก้า
มื้อนี้อยู่บ้านเจ๊จินดาครับพี่น้องครับ
สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ
เจ๊จินดาสวยเป็นพิเศษครับวันนี้ครับ
แมนค่ะเป็นหยังผู้ขาคืองามมื้อนี้
ราศีขึ้นครับ
สงสัยวันที่หนึ่งธันวาเนี่ยข่อยสิถือสามโตตรง พี่น้อง
เมื่อวานนี่ก็รับทรัพย์เต็ม
เมื่อวานนี่ก็รับทรัพย์เต็มๆค่ะพี่น้องเพราะว่าปู่เพิ่นมาบอก
จ้าครับผม
ว่าแล้วเนาะค่ะเนาะ
แอดมิน
จ้า
เตรียมคือกัน
เตรียมเนาะค่ะเนาะ
จดในเด้อแอดมินก็ได้
ถือบ่ถือบ่รู้แต่ว่าก็ฝันคือเก่า
ฝันดี
แมนฝันดี
ถือบ่ถืออย่าว่ากัน
อย่าว่ากัน แต่ว่าก็ฝันครึ่งวันคือหาเจ็ดนะคะ ฝันแล้วจ้า
ครับ
ไม่รู้นะครับ
ไปปิดเนี่ยข่อยเนี่ย
มันโยนให้ครับ
บ่บ่
ถึงไม่ถึงไม่รู้เดี๋ยวจินดาบ้านนะครับ
ๆขอ อนุญาตเนาะค่ะ
ยกเกิดปิดไปก่อนหลูมันเสียงดังเนาะค่ะ
เบาเสียงเบาเสียงเบาเสียง โอเค
เนาะค่ะเนาะ
ไปฮอดใส่ละเจ๊บางนึงบัดนี้
หอดใจดอก
ให้เว้าเลยบ่
ครับผมแม่น
เดี๋ยวบอกความฝันเรายังไปก่อนก็ได้ค่ะ
ก่อนอันตั้งแต่เท้าความหลังก็ได้
เนาะเนาะ
แต่
ฝันเมื่อไหร่ฝัน
เมื่อคืนนี้เนาะค่ะเนาะเมื่อคืนนี้ก็ ว่าสิบ่นอนค่ะ ว่าญาติฝันตรงวัดว่าซั่น
ย่านฝันตองหวัดเหรอคะ เอฟ ซี ทางอย่างไงเจ๊ฝันต่อ
ว่าสิบ่นอนทาฮอดเที่ยงคืนโอ้ยอยากนอนแห้งพี่น้องบัดนี้ก็เลยนอน
ครับ
นอนไปแล้วฝันค่ะ
กดสองกดสี่กดเก้าแล้วเอา
จ้ะ เสร็จแล้วฝันนั่นหันปูผู้เก่านะคะเพิ่นใส่จงกระเบนผ้าสีขาว ผมเพิ่นสิเป็นตั้งๆจังซี่ล่ะค่ะ แล้วเพิ่นบ่ใส่เสื้อแล้วก็บ่มีรูปประกอบประค้ำอีหยังเห็นแต่ซิกแพคเพิ่นล้อรอค่ะ พี่น้อง นี่แหละค่ะ เพิ่นเลยมาบอกว่า น้อยๆเพิ่นว่า
อืม
เฝ้าไปเอาเด้อเพิ่นว่าจังซี่ เอาอีหยังมันน่ะ ศูนย์ห้าแปด
เข้าไปเอาศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
จ้า
พี่น้องเขียนแล้วบอกครับผม
นะคะเนาะ
ผู้เก่าหั่นบ่ครับมาบอก
แมนค่ะ ผู้เก่า
ที่บอกสามห้าเจ็ดนั่นบอก
ที่บอกสามหาเจ็ดอะค่ะ
โอ้งวดเมื่อกี้เนาะครับ
แมนเบ้าแล้วก็ขนลุกเนาะ
เออผมขนลุกเลยตัวนี้
เย็น เพิ่นมาว่า
ก็ถือกับตัวนี้
เพิ่นบอกว่าเฝ้าไปเอาเพิ่นว่าจังซี่ ศูนย์ห้าแปด พอดีเพิ่นก็เลย
อืม
สิไปอย่าเฝ้าไปว่าซั่น
อืม
อย่าเฝ้าไปบอกลูกอีกแน่ตัวเดียวในอีหยังแปดเพิ่นว่าจังซี่ค่ะพี่น้อง
แค่นั้น
อืม
วิ่ง
วิ่งเนาะ
ครับแปด
แม่น
อ่า
แปดค่ะ แล้วเพิ่นกา เพิ่นก็อยากให้ไหว้เพิ่นเนาะ เพิ่นบอกว่าขันขันเก้า ขันแปดขันห้าเอามาร่วมกัน
ขันเก้าขันแปดขันห้า
เอามาร่วมกัน
เอามาร่วมกัน
ขันเก้าขันแปด
จ้ะ
ขันห้า เอามาร่วมกัน
เก้าแปดห้าแล้วค่ะ
เก้าแปด
เก้าแปดห้า
แม่นบ่
บ่รู้
ขัน
อืมโอ้โหกัน
เพิ่นว่าเอามาร่วม
ขันหยังก่อน
ขันเก้า
กันเก้าเอาเก้าก่อน
ขันเก้า
ขันแปด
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 คันเพิ่นว่า
ขันห้า
ขันห้าเอามาร่วมกัน
นับร่วมกัน
เอามาร่วมกัน
บวกกันได้เท่าใดค่ะบัดนี้
บ่รู้เพิ่นเพิ่นว่าจัง
เออ
แสดงว่าเพิ่นให้บวกกันร่วมกันนี่นี่เนาะ
ซี่
เอาลองลองร่วมลองเบิ่งเนาะค่ะ
อืม
แปดกับ
เอาเอามาใส่กัน
ขันเก้า
เป็นสิบสี่
รู้ว่าเก่า
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
แต่ความรู้สึกน่ะ
อ่าอ่า
ยี่สิบสองยี่สิบสองบ่ค่ะน่ะ
บ่
แม่นบ่
อ่า
บ่แม่นร่วมจังซั่น
บ่บ่ร่วมจังซั่น
อืม บ่รวมจังกัน
เก้าแปดห้าตรงๆเลยค่ะ
ตรงๆเลยแค่นั้น
เก้าแปดห้ารถ
ค่ะ
เอาบ่เอ้ากับเพิ่นก็เอามาร่วมกัน
นี่เด้เพิ่นก็ให้แล้วเด้ศูนย์ห้าแปดแล้วเด้
เพิ่นให้เพิ่นเพิ่นให้ตัวนี้เนาะเพิ่นให้ศูนย์ห้าแปดเนาะพี่น้องเนาะ
เองเออ อืม
ค่ะ
ครับ
อืม
เพิ่นให้ศูนย์ห้าแปดแต่ว่าเพิ่นให้จินดาน่ะแต่งขันไปหาปู่
อืม
แต่งขันเก้าขันแปดขันห้าเอามาร่วมกัน
เก้า กันแปดกันห้า
มาร่วมกัน
ไปหาปู่
ครับ
ครับ
เก้าแปดห้าน้ำรถเก้า
แค่นั้นแหละครับ
แม่
ห้าแปด
แมนเก้า
แค่นั้นแหละครับ
เพิ่นว่าจังซี่
แปดห้า
เก้าแปดห้า
ค่ะ แต่ให้เฝ้าเอา
เพิ่นเพิ่นบ่ได้ว่าเอามาบวกกันเพิ่นว่าเอามาร่วมกัน
เอามาร่วมกัน
เอาไปร่วม
เอา
ครับ
กันเด้อ
มาร่วมกันเอา
อืม
ค่ะ
แล้วแต่เฮาสิ
ค่ะ
ครับแล้ว
พิจารณา
ครับครับ
แล้วแต่จะ
เอาเด้อ
ครับ
พิจารณา
จ้ะ
ครับฮะ
ครับผม
แล้วแต่
เพิ่นว่าจังซั่น
เขียนเป็นตัวเลข
ค่ะ
ไม่ฉะนั้นแหละเนาะค่ะเนาะ
ไว้นะครับ
ในงวดนี้แล้วเพิ่นบอกว่าให้เฝ้าซื้อ
อืม
ให้เฝ้าเอา
ห้องน้ำจ้า
ผู้อื่นสิเอาหมด
ก่อนสิมันจะเต็มก่อนสิ
ครับ
เพิ่นว่าจังซั่น
มันจะซื้อบ่ได้
ครับ
ครับ
คืองวดสามห้าเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
อ่า
เพิ่นก็บอกว่าหน่อยเอ้ยเฝ้าไปเอา เขาในหน้าเต็มทงมิติห่วงยังไงมันคือบ่ลงไปเกี่ยวเอาเพิ่นว่า <laughs> นี่แหละค่ะ
<laughs>
ไม่ฉะนั้นต้องเสื้อปูค่ะศูนย์ห้าแปด
เก้าแปดห้า ครับ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ลอตเตอรี่พิมพ์มาท่านได้แล้วอยู่
จ้า
อืมครับ
ครับ
แต่ว่าผู้ใดเห็นลอตเตอรี่แล้ว
ใจเย็น
ซื้อนะคะพี่น้องบ่ซื้อบ่ได้
อื ม
ครับ
เพราะว่าหัวใจปูเต็มร้อยเพิ่นมาบอกแล้ว
ครับ
เพื่อว่า ถือบ่ถือบ่รู้แต่ว่ามันในฝันเป็นแบบนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
คืองวดสามห้าเจ็ดแล้วก็วิ่งเจ็ดปูเพิ่นว่า
ครับ
อืม
เพิ่นบอกว่าสามห้าเจ็ดเด้อหน่อยเด้อเพิ่นว่า แล้วก็เฝ้าไปซื้อเดี๋ยวสิบ่ได้เพิ่นว่าจังซี่เดี๋ยวสิบ่ทัน ปูอย่าเฝ้าไปตัวเดียวของปูยังมีเจ็ดเพิ่นก็ว่าจังซี่เด้
อื
ไม่ฉะนั้นต้องเชื่อเพิ่นเพิ่นก็มาคือเก่าศูนย์ห้าแปด
มในความฝันนะครับ ศูนย์ห้าแปด
เพิ่นว่า แล้วก็แปดตัวเดียว
แปดตัวเดียว
ปูลูกจะเว้านำอย่าเฝ้าไปเพิ่นก็บอกว่าให้แต่งขันเก้าขันแปดขันห้า เพิ่นว่าจังซี่
เก้าแปดห้า
ครับ
นั่นเจ้า
แค่นั้นครับ
สมมติมาเบิ่งดู
นี่แหละค่ะ
ตามนั้นบ่เอา ตัวพี่น้องเบิ่ง
อันนี้คือคือแตงขัน
อ่า
แตงขัน ได้เว้ากับเพิ่นเพียงสำนี้ แต่ก็ได้บอกเพิ่นว่าวันโกน เพราะว่าเจ๊จินดาสิไหวเพิ่นทุกวันโกนเนาะก็วันพระ เพิ่นก็สิสันของทิพย์เนาะ
ค่ะ
มีผลไม้แล้วก็หมากผู้เพิ่นสิเอาเป็นพัน เพิ่นบ่เอาหน่อย <laughs> ไม่ฉะนั้นก็เฮ็ดให้เพิ่นเนาะ สิได้ถือเลขน้ำกัน
เอาเจ้าแงกไปทางคุณน้ำไหนเด้อ
อืม
นี่แหละค่ะ
เออ
นี่แหละค่ะพี่น้อง
แยกหมุนไป
ครับค่อยๆแยกครับเจ้าเจ้าแยก
แยกนิ่งๆจังหน่อยเจ๊จินดา
นิ่งๆค่อยๆแยก
แยกไปทางกล้องคุณนะ
จังซี่บ่ค่ะ
เออโอ้ยค่อยเอียงไปเอียงไปป้า
ข่อยบ่ค่อยอันนั้นปานใด
เอียงหน้าเอียงหลังนะคะ
เอาแคปหน้าจอ
นี่นะคะแคปหน้าจอไว้นะคะเนาะ
ขอบคุณ
แล้วนิ่งๆนิ่งๆสักพักหนึ่งครับ
อ่า
สวย
นี่นะคะ
สวย สวยทั้งเลขสวยทั้งคนนะคะ
ตัวเดียว โดดโดดๆพี่น้องศูนย์ห้าแปดไม่สนั่นแล้ว เลขเล่า สิเป็นคือความฝันของเจจินดาเว้าบ่
อืม
เพราะว่าเมื่อนี้สิไปเที่ยวเพื่อนบ้าน คือ ตัวนี้ล่ะค่ะ
เจ๊ให้ถามเนี่ยปูปูที่มาเข้าฝันเพิ่นได้บอกชื่อบ่
บัว
บ่บอกชื่อแต่ว่าเป็นผู้เก่านั่นแหละ
แม่น เป็นผู้เก่า
ครับ
จ้ะ
เอาไว้ไปทางนู้น
ป่วยนะคะ
ค่อยๆครับค่อยๆ
ป่วยนะคะ
ดีมากครับ
นี่ล่ะค่ะ
ไว้ไปอีก
พี่น้องบ่
บ่บ่ร่วมค่ะ บ่ร่วมเอาโดดๆเลย เพราะว่ามันสิหลายโตถ้าร่วมเนาะค่ะเนาะ จ้ะ
อืมครับ
ถ้าร่วมมันสิหลายโต
ซ้ายอีกนิดค่ะเจจินดา
อืม
เออ
นี่ล่ะค่ะ
ครับสวยงาม
ถ้าร่วมแล้วมันสิหลายโตเนาะค่ะเนาะ
ครับแม่น
เพิ่นเห็นบ่อยู่ในไร่สด
เห็นบ่ค่ะพี่น้อง
ชัดบ่จ้า
ชัดเจน
ชัดบ่ครับ ชัดบ่
ชัดเจนบ่ครับ
เป็นสะท้อนแสงน้อยหนึงเนาะ
ชัดเจนบ่ครับนี่
ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปด
วิ่งแปดแล้วก็
วิ่งแปด
เก้าแปดห้า
นี่แหละค่ะ มีสำนีเนาะค่ะเนาะ
ขันเก้าขันแปดขันห้า
ฮะ
บ่เห็น
เอาเข้าไปใกล้ๆอีกเจ๊
บ่เห็นบ่ค่ะอ่ะขออนุญาตกันเนาะค่ะเนาะ
อืม
ไม่เห็นเออเอาเอาลองดู
เห็นและไปค่ะ
เห็นและไปครับ เห็นและไป
เที่ยวประเทศเพื่อนบ้านนี่คือศูนย์ห้าแปดค่ะ
ศูนย์ห้าแปด
อ๋อสิไปสิไปตำเล่าวมาค่ะมื้อนี้
แม่ค่ะ เมื่อนี้เฮาสิไปตำเล่าวเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเล่าวนี่มันมีหาซื้อได้แค่หาศูนย์หาหนึ่งหาแปดเท่านั้นค่ะพี่น้อง
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าแปด
คนละหาบาทสิบบาทเพราะได้ค่าปลาทูเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เขียนหกแปดลงอีกนะเจ๊เขียน
แม่นค่ะ
ลงด้วยครับ
นี่แหละค่ะ
เจ้ามักพิเศษ
มากมากพิเศษเลยห้าแปดหกแปดค่ะ
รอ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 
มักอันนี้เลขมักนะคะบ่แม่นเลขฝัน
ผม
เลขมัก
ห้าแปด
มักห้าแปดกับหกแปด
แม่นค่ะ
หกแปดครับท่านผู้ชม
นี่แหละค่ะ ไม่สนั่นแล้ว
เดี๋ยวสิขีดเส้นใต้แดงๆให้พี่น้อง
แม่นค่ะ รอสักครู่นะคะ ถ้าเกิดว่า หาแปดหกแปดนี่เฮามาเฮกันเลยค่ะ
อืม
บัดนี้เจ้าสิเฮ็ดหยังบัดนี้
อย่าให้ถอดสินแลนเด้อยันเพิ่นอยากอาย
โอ้ยันยันเพิ่นแล่นหนีเจ๊
ยันเพิ่นเล่นหนีค่ะเพิ่นบ่บ่เคยเห็นค่ะพี่น้อง
ครับตัวตัวเน้นตัวน้ำคือห้าแปดหกแปดเด้อ
แม่นค่ะมาแข้งในใจนะคะเนาะเพราะว่าได้ฝันว่าห้าแปดก็สิได้ซื้อแค่นี่แหละค่ะ
ครับ
เห็นฉลากกินแบ่ง
ไปทางซ้ายทางเฮียจังหน่อย
เห็นสลากกินแบ่งแล้วก็นี่คือเป็นแนวทางเนาะค่ะแล้วเป็นฝันนะคะเนาะพี่น้องเนาะ
ไว้ครับผมแล้วก็มาทางขวาบ้านนี่
บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใด เพราะว่า บอกอยู่อุดรคนหมุนอยู่บางกอก มันได้ฝันไปแล้ว มันได้มักไปแล้วค่ะพี่น้องกับเปลี่ยนใจบ่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าคนมักตัวเลขเนาะพี่น้องมักเบิดห้างเลยค่ะ
เอามาทั้งพี่เจ๊บัด
นี่ล่ะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ
ค่ะท่านผู้ชมนี้นะคะ ก็เป็นตัวเลขแนวทางจากเจ๊จินดานะคะ เพิ่งกับฝันตองวดเนาะค่ะ ได้ศูนย์ห้าแปดนะคะ แอดกระจับแยกให้เนาะค่ะศูนย์ห้า ห้าแปดศูนย์แปดนะคะ และเจ๊จินดาเพิ่งก็บอกว่าปู่บอกให้แต่งขันเก้า ขันแปดขันห้าไปหาปู่นะคะ และก็ให้ร่วมกันเนาะค่ะ เจ๊จินดาเพิ่นเลยมาจับร่วมกันเป็น เก้าแปดห้า นะคะ แต่เจ๊จินดาเพิ่นมักเพิ่นสอบส่วนโตวนะคะ ก็คือห้าแปดกับหกแปดนะคะท่านผู้ชม และเลขวิ่งนะคะวิ่ง แปด ตัวเดียวเนาะค่ะ ค่ะ ทางช่องนะคะก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางท่านผู้ชมกับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะถ้ามักถ้าชอบนะคะ ก็ให้เก็บไว้นะคะ พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆ ครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะโชคดีถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมที่จะถึงนี้ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ